Tech Talk J-Point แลก point สุขใจ แลกได้ทุกวัน ประกันสัตว์เลี้ยงจาก Jaymart ประกันภัย Happy Pet Insurance มีหรือไม่มีไมโครชิปก็ทำประกันได้ เบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสาม บาทต่อวัน ค่ารักษาพยาบาลจากการเจ็บป่วยทั่วไป สูงสุด สองหมื่น บาทต่อปี คุ้มครองบุคคลภายนอก ค่าวัคซีนป้องกันโรค และค่าบริการรับฝากเลี้ยง สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at Jaymart Insurance เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ เจ จี เอส วันนี้คุ้มประหยัด สอง ต่อ ใช้ J-Point แลกรับส่วนลดค่าติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ เจ จี เอส ได้เลย หมื่น คะแนนแลกรับส่วนลด หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งแสน คะแนนแลกรับส่วนลด หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อผ่านช่องทาง ศูนย์ หก ห้า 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 สี่ สอง แปด สอง แปด ดับเบิลยู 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 ดอท เจ จี เอส ซินเนอร์จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ไลน์ at เจ จี เอส Synergy Power
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ
สวัสดีครับ
Tech Talk นะครับและแน่นอนนะครับสองกูสุดซ่านะครับไปเจอคุณเต้แบบนี้นะฮะ
ครับผม
ต้องเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เป็นนวัตกรรม สิ่งที่ล้ำๆนะฮะสิ่งที่เป็นอะไรที่แบบมัน
อืม
cool มัน hype นะฮะมันแบบ tech จัดๆนี่นะ
อืม ครับ อ่า
วันนี้เราก็จะมาเมาส์มอยเรื่องของ Nothing ตัวใหม่
อ่า เพิ่งเปิดตัวเลย
เออเพิ่งเปิดตัวเลย
ล่าสุดครับ
แล้วล่าสุดจะบอกว่าผมเพิ่งซื้อรุ่นก่อนหน้านี้ไป
อ่า Nothing สอง
นะใช่เพราะคุณเต้นั่นแหละบอกนะครับ
เอ
แล้วก็ไปซื้อ
แล้วก็เปิดตัวเลย
นะฮะแล้วก็มาทักผมบอกว่าเดี๋ยวรุ่นใหม่มันจะออกนะพี่แต่ซื้อไปแล้ว
อืม อ่า
อ่าไม่เป็นไร <laughs> วันนี้
อ่าเดี๋ยวซื้อใหม่
มาคุยกันดีกว่า
โอเคต้องบอกว่า
นะครับ
Nothing อะครับ เพิ่งเปิดตัว
<coughs> ครับ
line up ใหม่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Nothing Phone สาม เอ
สาม เอ
กับ สาม เอ Pro อ่ะ
อ่า
มี มีรุ่นย่อยแล้วนะ
อธิบายก่อนนะว่ารุ่น A คือไม่ใช่ flagship ใช่ไหม
อ่า รุ่น A เนี่ย อ่า ถ้ามีตัว A ต่อท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่ flagship
อ่า ไม่ใช่ flagship เฮ้ยแต่ผมแปลกใจปกติอะถ้ารุ่น
ใช่
A เนี่ยมันจะออกมาหลังจากที่ flagship เปิดตัวถูกป่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเหมือนเวลาเราดูพวก
ใช่ไหมแล้วมันจะมีรุ่นย่อย
Google Pixel อ่า มันจะมี
อ่า
Pixel เอ่อหก Pixel เจ็ด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าแล้วค่อยออกเจ็ด
อ่ามีมีเจ็ดอ่า
เอ
เจ็ด เอ อะไรพวกนั้น
อ่า
แต่ Nothing เนี่ยเขาเปิด
เออ
ซีรีส์ A มาก่อน
ใช่แทนแทนที่จะเป็นรุ่นสามเซอร์ไพรส์นะ
อ่า อ่า ใช่ เขาทำอะไรไม่เหมือนใครดี
อ่า
อ่า คนอยากได้ Phone สาม Phone สาม ออก สาม เอ มาก่อน
อ่าแล้วรุ่น A สังเกตถ้าเกิดคนอื่นทำนะอย่าง
ใช่
Pixel อย่างอะไรพวกเนี้ยเขาทำรุ่นเดียว
ใช่
ไอ้นี่ทำสอง
ใช่ เป็น เป็นรุ่นเหมือนกับที่ไม่ใช่ flagship แต่ดันมีรุ่น
อ่า
Pro อ่าใช่
อ่า ดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วย
ดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วยแล้วรุ่น Pro นี่ต้องบอกว่าดีไซน์นี่คืออย่างแหวก
อืมเอาเอาของเขา สวยเออเออ
แหวกแนวมากนะก็สวยสวยงามเป็นเอกลักษณ์ โอเคทีนี้มาเริ่มที่ตัว
อ่าต่อ
สาม เอ
ครับ
Nothing สาม เอ เนี่ย ถ้าดูอ่ะ จริงๆมันจะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนคล้ายๆกับ สอง เอ แต่ว่าถ้าสังเกตอย่างแรกเลยที่ดูจากตัวโปรโมทนะครับ
อ่า อ่า
ก็จะเห็นว่ามันมีกล้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
มันมันยาวขึ้น
อ่า ไอตัวแถบ Camera Bar ที่อยู่ตรงกลางครับ
อ่า
ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น
อ่า
สอง เอ มันจะยาวขึ้น
สอง เอ มันจะเขาจะแซวว่าคล้ายตัวการ์ตูนมิเนียนคล้ายพวกไอตัวหุ่น Android robot อะไรเงี้ยอ่า
อ่าที่มีตาอยู่ตรงกลาง ใช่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  ตอนนี้เขาจะแถบตรงนั้นมันจะยาวขึ้นเพราะว่าเขามีกล้องเพิ่มมาเป็น
อ๋อมันยาวขึ้น
สาม ตัว
สามตัวแล้ว
อ่า ใช่ครับ ก็จะมีตัวกล้องหลักนะครับตัว
อืม
main เนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวที่เป็น ultra wide เนี่ย แปด ล้านพิกเซลนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวไฮไลท์ที่เรา add เข้ามาก็คือกล้อง
อ่า
telephoto
อ๋อเป็น tele ด้วย
อ่า เป็น เป็น telephoto กล้องซูมตัวแรกของ
รอบนี้
Nothing เลยก็คือห้าสิบ
อืม
ล้านพิกเซลนะครับซูมใช่
เยอะนะ
ความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ
เยอะนะ
แล้วก็ซูมแบบ
อืม
optical สองเท่านะครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลสูงสุดเนี่ย สามสิบ เท่า
โอ้
ก็เรียกได้ว่าเหมือนคนเรียกร้องมาค่อนข้างเยอะว่าเมื่อไหร่
เออ
Nothing จะมีกล้องซูม Nothing จะมีกล้องซูมก็เขาก็ใส่มาให้แล้วนะครับ
เออ คือจะบอกว่า Nothing เนี่ยที่ผ่านมาเขาไม่ได้เน้นเรื่องกล้องเท่าไหร่นัก
ใช่ใช่ใช่เขาเน้นเหมือนประสบการณ์การใช้งานโดยรวมมากกว่ากล้องก็อาจจะเหมือนแบบโอเคถ่ายถ่ายสวยแหละใช้ได้ในชีวิตประจำวันใช่
ถูกไหม อ่า เน้นเรื่องโอเอส เรื่องของระบบปฏิบัติการเรื่องของลูกเล่นที่เป็นไฟเป็นอะไรก็ว่าไป
ใช่ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่อันนี้เขาก็เพิ่มเพิ่มกล้องเข้ามาให้นะครับแล้วก็ตัวชิปตัว chipset มีการเปลี่ยนเหมือนกันอย่าง
อ่า อ่า อืม หาย
อืมยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ชิปยังอยู่อ่า
<laughs> ยังอยู่นึกว่าชิปนึกว่าชิปไม่อยู่
เออชิปยังอยู่ชิปยังอยู่นะครับแต่ว่าตัว
อ่าโอเค
สอง เอ รุ่นเดิมถ้าพี่เป็ดใช้มาพี่เป็ดจะคุ้นก็คือเขาใช้ตัว MediaTek Dimensity นะครับตัวชิปแล้วก็
อ่า MediaTek อืม แต่เขาจะบอกว่าเป็นนี่นะเขาจะบอกว่าเป็นอะไรนะ Nothing Special Edition อะไรไม่รู้อะ
อ่า for for nothing for nothing ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาเขาจะเล่นแบบนั้นนะครับซึ่งตัวเนี้ยเปลี่ยนจาก
เออ Nothing นั่นแหละเขาจะมีวงเล็บ อ่า
MediaTek นะครับมาใช้ชิปของ
อืม
Snapdragon แล้ว
อ๋อเหรอก็แรงขึ้น
ใช่ ก็จะแรงขึ้นนะครับตัวที่เขาเลือกใช้อะครับ
อืม
Nothing เขาใช้ Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม
Gen สามอ่า
อ่าก็เรียกว่าเป็นเป็น Snapdragon เจ็ด Series นะครับก็เรียกได้ว่ามีความแรงอ่าเรียกว่าอัปเกรดจากตัวเดิมที่เป็นตัว
อ่า
MediaTek นะครับเข้ามาใส่
ครับ ก็น่าจะแรงขึ้นพอสมควร
นะ ใช่น่าจะน่าจะแรงขึ้นพอสมควร
เนาะรองรับการใช้งานเรื่องแบตเตอรี่เป็นไง
แบตเตอรี่ตอนนี้เขาใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์
รอบที่แล้วอ่ะ
รอบที่แล้วรู้สึกจะประมาณนี้ครับ สี่พันห้าร้อย ห้าพันอ่าแต่แต่แบตเตอรี่ของรุ่นตัวตัวประหยัดของทาง
อ๋อ
Nothing เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างอึดอยู่แล้ว ด้วยตัวโอ
อ่า
เอส เขาที่ค่อนข้าง clean ไม่ได้มี malware ไม่ได้มีอะไรก็ก็ใช้งานได้ไหลลื่นแล้วก็ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ
อ่า อืม แต่ก็ยังไม่รองรับพวก a wireless charge ถูกไหม
อ่าใช่ยังยังไม่เหมือนยังไม่ได้รองรับ wireless charge นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเป็นกระจกแล้วก็ตัวเฟรม
ยังไม่ไม่รองรับเหมือนเดิม อ๋อ
body เนี่ยเป็นเป็นพลาสติก
เออใช่ อันเนี้ยที่ทราบมาคืออย่าง สอง เอ รุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นพลาสติกหมดเลย
อืม ใช่ใช่เป็นพลาสติกหมดเลยครับ
เนาะ คือมันจะเอากระจกเนี่ยไปไว้ในรุ่น flagship
ใช่
ใช่ไหมแต่รอบเนี้ยที่เป็น
ใช่
ทรี เอ เนี่ยเขาเอาเป็นกระจกมาให้แล้ว
ใช่
แต่เฟรมยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิม
แต่เฟรมยังเป็นพลาสติกอยู่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวเครื่องข้างนอกเนี่ยก็สีนะครับมีมีคนพูดถึงเรื่องสีเยอะเหมือนกัน
อ่า อืม อืมอืม
เพราะว่าตัวสีเนี่ยก่อนหน้านี้ Nothing เขาจะมีแค่สีสีหลักๆ พื้นฐานสีดำบ้างสีขาวอย่างมากก็มีสีเทาอ่าแต่ว่าตัว
ขาวดำ เทา
สาม เอ เนี่ยมีเซอร์ไพรส์นึงก็คือเขาออกสีน้ำเงิน
เนี่ยผมเสียดายมากคือจำไอ้นี่ได้ไหมหูฟัง Nothing ทู เอ อะ
อืมอืม
มันมีแหลนสีเหลือง Bumblebee มาอันหนึ่ง
ใช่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 
ผมมานั่งคิดว่าเฮ้ย สาม เอ ถ้ามันออกสีเหลืองดำนะโคตรสวยอะ
อืม
เนาะอาจจะเป็นหลังหลังเหลืองขอบดำขอบเหลืองอะไรเงี้ยเออมันจะแบบ
เหมือนคู่กัน ออกมาคู่กัน
match มากเลยอะโหเสียดาย
ครับ อันนี้เขาออกเขาออกมาเป็นสี blue
เดี๋ยวมันต้องมารอดูว่าสามจะเป็นมีสีเหลืองไหม <laughs> ผมไม่รู้
อ่าต้องต้องลองดูเขาก็เหมือนแบบออกสีให้ให้คนมามาเซอร์ไพรส์กันว่าโอเคมันมีสีน้ำเงินซึ่งสีน้ำเงินสวยมากนะครับจากจากตัวใบโปรโมทค่อนข้างสวยก็น่าจะเป็นรุ่นที่ที่นิยมแหละคนน่าจะนิยมสั่งกันนะครับ
อ่า อืมอืม อืม สามสีเนาะส่วนความจุก็มีเอ่อเหมือนเดิมใช่ไหมร้อยยี่สิบแปดสองห้าหก
ใช่ครับตัว Start เนี่ยจะเป็นตัว RAM แปดกิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับตัวนี้จะ
อืม
Start อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอเค
นะครับแล้วก็ตัวรุ่นที่มันสูงขึ้นมานะครับเป็น
อ่า
RAM สิบสองกิก ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกอันนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีก
สองร้อยห้าหก
สองพัน บาทอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า จะไม่มีห้าหนึ่งสอง
จะไม่ได้มี ห้าหนึ่งสอง ครับ
ห้าหนึ่งสองไม่มี
มีมีแค่นี้นะครับสองสองฝั่ง
แต่มันจะมีฟีเจอร์ Android เนี่ยเขาดีอย่างว่าเขา boost แรมได้ด้วย เนอะ
อ่าใช่ มันจะมีเรื่องของโอ
มันจะ boost ได้เพิ่ม
เอส เข้ามาช่วย
อีกประมาณแปดกิกมั้ง
อืมเหมือนสลับเอาเอาตัว
อ่า
Memory มาใช้เป็นแรมได้ชั่วคราวอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีฟีเจอร์ตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อถ้าสังเกตจากตัวปุ่มรอบนอกครับ มันจะมีปุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
อืม อ๋อเหรอ
อ่าใช่ นอกนอกจากปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่ม power แล้วเขาจะมีปุ่มเหมือนเป็นปุ่มเงาเงานูนๆขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม เอ้ยทำเหมือนนี่นี่เลยอ่ะแบรนด์ดังอ่ะผลไม้อ่ะ
เออใช่ใช่มีมีเพิ่มมา
อ๋อ
สิ่งหนึ่งเขาเขาเป็นปุ่มเอาไว้เรียกใช้ เอ ไอ
อ๋อใช่
อ่าเป็นเอ ไอ ครับ
แล้วตั้งไปอย่างอื่นได้ไหม
ตัวนี้ถ้าดูจาก spec sheet ล่าสุดเหมือนเขาเอาไว้ใช้ตัว เอ ไอ โดยเฉพาะเลย
อ๋อเหรอ
นะครับ เหมือนเรา save พวกแบบหน้าเว็บหรืออะไรเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน summary ให้อยู่ในในตัวเมนูนี้ได้ แล้วก็เรียกใช้จากปุ่ม
เป็น เป็น เอ ไอ ของใน โอ เอส Nothing เองหรือว่าเป็น ChatGPT หรืออะไรอย่างนี้
เหมือนเขาผมเข้าใจว่าเขาน่าจะไป integrate กับตัว ChatGPT หรือหรือ เอ ไอ อื่นๆที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาเอามา
อืม
customize ให้ให้ user experience มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าประมาณนั้น
ด้วยซอฟต์แวร์
ใช่ด้วยด้วยซอฟต์แวร์เขาออกแบบมาแบบนั้น เดี๋ยวต้องรอดูครับว่า
อ่า
เอ ไอ ในในตัวปุ่มเนี้ยมันจะเป็นยังไง
อ่าตัวนี้รู้สึกจะมาพร้อมกับ
นะครับ
Android สิบห้า เลยไหม
Android สิบห้า
สิบห้า
ครับ
Nothing โอ เอส สามจุดหนึ่ง
สามจุดหนึ่ง
โอเคสามจุดหนึ่ง
ใช่ครับเขาเขียนทับตัว Android สิบห้า ด้วย Nothing โอ เอส สามจุดหนึ่ง ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนเคยใช้มาอย่างพี่เป็ดใช้ก็จะรู้แล้วว่าโอเคมันมันมีความเป็นแบบเป็น
อ่า อ่าใช่ใช่
dot matrix เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ข้อดีเขาไม่ทิ้งผู้บริโภคผู้ชม สอง เอ อะไรเนี่ยพวกนี้ยังอัปเดตได้อยู่เลย
ยังอัปเดตได้อยู่ใช่
ผมเพิ่งอัพไปไม่กี่วันเองสาม
ใช่
นะครับ ก็ใช้งานลื่นไหลหน้าตาสวยงามด้วย
อืม อืม
นะฮะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง
อ่า
Nothing
ส่วนตัว Pro เนี่ยสิ่งที่ต่างจากตัว สาม เอ หลักๆมีอะไรมั่ง
ในส่วนของ สาม เอ Pro หนึ่งคือดีไซน์
ต่างเลยนะ
ดีไซน์นี่คือต่างมาก เรียกได้ว่าไม่ได้แค่ต่างกับ สาม เอ นะคือต่างกับมือถือทุกตัวที่อยู่ในตลาด
อ่าอ่า
แค่เห็นการเรียงกล้องของเขานี่ก็คือรู้เลยว่าเป็น
อ่า
Nothing สาม เอ Pro
เรียงกล้องเหมือนคนไม่มีมาตรฐาน
เรียงแปลกๆนะฮะ
มันคือไม่ได้ว่ามันนะ
ดีไซน์กล้องแหวกมาก
คือมันจะตรงก็ไม่ตรง มันจะเท่ากันก็ไม่เท่า มันแบบเม็ดนึงอยู่ตรงนี้
ใช่
เม็ดนึงอยู่นี้ไม่รู้เอาตรรกะอะไรมาคิด
ใช่ เหมือนเขาเรียงเป็นแบบอย่างเงี้ย
คำนวณ เออ
<laughs> ใช่
คืออย่างไอ้โทรศัพท์จีนทั่วไปที่เราเห็นนะเขาเป็นกลมๆก็จริงใช่ไหม เขาก็จะเรียงมาเป็นระเบียบนะ
แนวตั้งมั่งแนวนอนมั่ง
มันก็จะเท่ากัน อ่าอาจจะข้าวหลามตัดหรือแนวตั้งแต่เขาจะเท่ากัน ไอ้เนี่ยมันเรียงแบบเม็ดนึงอยู่ตรงนี้ แฟลชอยู่ตรงนี้
แฟลชอยู่ข้างบน
แมงอยู่ตรงนี้อ่า อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ดีไซน์เขาจะแหวกแนวมาก
เดี๋ยวลองดู insert
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเรามีรูปให้ดูนะครับก็เขาเปิดตัวมาเนี่ยก็มีมีสองสีมีสีดำกับสีเทานะครับแล้ว
เออ เออ อ่า เทาสวย
ใช่แล้วก็การเรียงกล้องเนี่ยแปลกแหวกแนวมากซึ่งเขาต้องการจะโปรโมทเรื่องกล้องนี่แหละครับเพราะว่าตัว
อืม อ่า
สาม เอ Pro เนี่ยมันจะมีเรื่องของมีเลนส์ telephoto เหมือนกับสาม
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
เอเลยแต่ความพิเศษคือมันเป็นเลนส์ periscope
อ่า
อ่าซึ่งซึ่งซูมได้ดีขึ้น
periscope เนี่ยมันจะเหมือนทำงานคล้ายๆกับเป็นเลนส์หลายๆชั้นใช่ไหม
ใช่
เรียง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 กันแล้วก็ประมวลผลเดียวแล้วสะท้อนผ่านอะไรบางอย่างแล้วปุ๊บทำให้เหมือนกับว่าการประมวลผลด้วยภาพหรืออะไรมันเห็นเก็บรายละเอียดได้มากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ถูกป่ะ
ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพจากตัว สาม เอ ธรรมดามาตัว สาม เอเนี่ยมันซูม
อ่า
optical สองเท่าดิจิตอลสามสิบใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าตัว สาม เอ Pro เนี่ยก็คือจะใช้ซูม optical ได้สามเท่าแล้วก็ซูมไกลที่สูงสุด
อืม
หกสิบ เอ็กซ์ อันนั้นก็จะเป็นความแตกต่างหลักๆของตัวที่เป็นเรื่องของกล้องนะครับได้
อ่ะ อืม
periscope เพิ่มมาตัว chipset ขนาดหน้าจออัตรา
อ่า อืม
refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งหมดนะครับแบตเตอรี่เท่ากัน
อืมอ๋อ refresh rate refresh rate ร้อยยี่สิบ
อ่าน่าได้หน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่าโอเค
เฮิร์ตซ์ด้วยก็ไหลลื่นนะครับ
อ่า กี่นิตกี่นิต
ความสว่างสูงสุด สามพัน nit ทั้งสองรุ่นใช่ก็เรียกได้ว่าใช้กลางแจ้งได้สบายๆใช่ครับ
สามพันเฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย
สามพัน nit นะครับก็
เออสว่างสู้แดด
ใช่เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยก็ใส่มาค่อนข้างดีอัปเกรดจากรุ่นเดิมมามาพอสมควรนะครับเรื่องของ
อ่า
chipset ความแรงเรื่องของกล้องนี่มันถ่ายได้หลายสถานการณ์มากขึ้น
สุดยอด
นะครับ
คือผมมีคุณเต้ผมสบายมากคุณผู้ชมไม่ต้องมานั่งหาข้อมูลค้นคว้านะ
<laughs>
ผมก็จะเอามาบ่อยๆนะ
เรียกว่าเอามาเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟัง
ไม่ไม่พอมาถามแล้วผมก็สบายไงผมก็นั่งถามอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ก็ฟังพร้อมกัน
โอเค
นะ เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าถ้าฮะ
อ๋อเดี๋ยวมีเรื่องมีเรื่องราคาของตัว
อ่า
สาม
อ่า
เอ Pro นิดนึงนะครับก็ตัว
อ่าราคา
สาม เอ Pro จริงๆอ่ะเขามีรุ่นที่เป็น แรม แปด กิก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อ่า
ด้วย แต่ว่ารุ่นที่เข้ามาขายในไทยอ่ะครับมีแค่ตัวสเปคเดียวก็คือ
อ่า
แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก
อ่า
นะครับเปิดราคาอยู่ที่
อ๋อสเปคเดียว
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่
โอเค อันนี้รุ่นโปร
อันนี้รุ่น Pro นะครับก็สตาร์ทอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นไปจบที่ประมาณหมื่นปลายสำหรับตัว
รุ่นโปร นะครับ
สาม เอ Series ของ Nothing ประมาณนี้
โอเคก็ต้องขอบคุณคุณเต้นะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกเลยนะครับ แบรนด์ Nothing กับ Apple นะฮะเขานี่จะถนัดมากนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ติดตามเป็นงานส่วนตัว
อ่านะครับ
นะครับก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจหรือคุณผู้ชมที่สนใจ
อ่า เออสนใจ pre-order ได้ไหม
อ่าช่วงนี้เขาเปิด pre-order แล้วนะครับก็จริงๆเอ่อ
อืม
Nothing ครับเปิด pre-order ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับคนสนใจเข้าไปสั่งจองสั่งจองได้
อ่าครับ อ่า
นะครับแล้วก็มีขายที่หน้าร้านนะครับวันที่
อืม
ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไป
อืมตอนนี้เหมือนตัวแทนจำหน่าย Nothing ก็มีที่ Jaymart ด้วยนะฮะ
อ่าใช่ไปดูที่ Jaymart กันได้
ก็ดูที่ Jaymart ก็ได้ รู้สึกในเว็บหรือในเพจเขาก็จะมีโปรโมทส่วนที่เป็นโปรโมชั่น pre-order ด้วยตอนนี้
ใช่ pre-order เหมือนจะได้ของแถมจากทาง
นะครับลองไปดู
Nothing ด้วยนะครับเป็นพวกเอ่อซี
อ่าลองไปดูรายละเอียด
เอ็ม เอฟ บัตร Pro เป็นพวกกระเป๋า
อ่า
Limited ของของทาง Nothing เลยพวกนี้ครับ ลองเข้าไปดูได้มีโปรโมชั่นดีๆครับที่
อ่า
Jaymart ไปดู
ครับไปดูรายละเอียดนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากกันด้วยนะครับกับรายการ Tech Talk นะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ ดีๆ แบบนี้นะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า
ครับผม
สำหรับ อี พี นี้ผมกับน้องเต้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tech Talk.